สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะครับ ก็ได้มาขอพร ครับหลังจากปีใหม่แล้วก็มาขอพรนำปู่ล่ะครับเป็นปู่ตาผ้าขาวเนาะครับเนาะครับ เจ้าที่เจ้าทางครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับปู่ตาผ้าขาวครับ มื้อนี้ก็มาจัดชุดใหญ่ให้ปู่ล่ะครับเพราะว่างวดที่แล้วครับเข้าเต็มๆของปู่ครับ06ล่ะครับ06ครับเลขที่ออกก็09ครับ งวดที่แล้วเนาะครับ ก็ เป็นเลขอั้น09ครับ09เป็นเลขอั้นครับ ก็เลยมา9กับ6ตัวเดียวกันครับ ก็เลยมาซื้อ06แน่ครับ09แน่ก็มีผู้โชคผู้หมานล่ะครับ ก็เลย ได้ นำครับนำข้าวปลาอาหารมาถวายปู่คือเก่าล่ะครับ ครับ06ครับ06 06มากลับเป็น09ครับหมาน09ล่ะครับ บางหม่องก็อั้นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขนี่ครับครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับกดติดตามครับ ครับก็สิเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับตัวเลขของปู่ตาผ้าขาวครับ ก็ได้มา ซื้อ ครับซื้อพวงมาลัยครับซื้อพวงมาลัย เหล้าไหไก่โตก็มาให้ปู่ล่ะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ ครับก็ได้ถวายครับ อาหารหวานข้าวให้ปู่ครับ พร้อมกับ พวงมาลัยใหม่ล่ะครับ จัดชุดใหญ่ให้ปู่เนาะครับเนาะครับเสื้อผ้ากับปู่ใหม่ครับ ปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับพิจารณาเบิ่งครับ มักกะจัดขัดกะผ่านล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ตัวเลขครับ นำต้นไม้ปู่บ่ทันได้บอกบ่น้อครับ ปู่บ่ทันได้บอก ปู่ กินข้าวอยู่ครับตอนนี้ครับก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะครับ ผลหมากรากไม้ครับเหล้าไหไก่โตครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีล่ะครับ วันพระน้อยเนาะครับเนาะครับวันศีลน้อยครับ บ้านเฮาก็ว่าไปครับ สำหรับมื้ออื่นก็เป็นวันพระใหญ่ล่ะครับ ครับ สวยๆงามๆก็มาต้อนมาฝาก FC คือเก่าล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นล่ะครับตอนนี้ ครับสำหรับตัวเลขก็ไหลลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เป็นเลขธูปเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วปู่ให้604ครับ ครับ6กับ9ตัวเดียวกันเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับสำหรับงวดที่แล้วครับ ครับก็มาเบิ่งนำต้นไม้ไปนำกันก่อนครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะครับ เลขธูปงามๆครับ อาหารหวานข้าวถวายปู่ครับมารับประทานเด้อปู่เด้อบัดนี้ครับลูกหลานได้ โชคหมานงวดที่แล้วครับ ครับ ครับบ่เห็นเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขนำปู่นำต้นไม้ครับ ก็บ่เห็นครับเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นก็บ่ทันได้ ลงมาล่ะตอนนี้ครับ ก็เลขธูปยังบ่ทันหมดเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับครับสำหรับผู้มักล่ะครับในทางนี้ครับ พิจารณาเบิ่งครับ โอ้มื้อนี้ก็ลมแรงเนาะครับเนาะลมแรงอากาศก็หนาว ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆสำหรับปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อบ่ว่าไทยว่าลาวครับ พี่น้องเพื่อนบ้านเบิ่งไปนำกันครับ เข้าทุกงวดครับสำหรับปู่ตาผ้าขาวมาขอเพิ่น ครับบ่เคยผิดหวังครับ สำหรับเลขปู่ตาผ้าขาวงวดที่แล้วก็604นะครับ วิ่ง0ครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ04ครับ406ครับ0ไว้งวดที่แล้วครับ มันหมานไปนำกันครับ เอามาเบิ่งเลขธูปครับตอนนี้ครับ เลขธูปของปู่ โอ้ยคือนอนไปจังซั่นเนาะปู่บัดนี้ ลมเนาะครับเนาะครับเอาเลขธูปของปู่นะครับเด้อครับงวดนี้ ประจำวันที่17ครับมี8มี4มี8มี4เป็น9ครับ เป็น9เป็น1ก็ได้ครับ41ก็ได้49ก็ได้ครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับนั่นครับ เป็นเอียงมากครับ8 4 4อยู่กลางครับ ผมก็ว่าเป็น9ล่ะครับ9ครับ4994ล่ะครับ849เอาฟันธงไปจังซี่ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ4อยู่กลางเด้อครับเด้อครับเอา4ไปวิ่งไปลูดครับ4เห็นชัดอยู่ครับ ครับมัก4นำอยู่ครับ อย่าลืมจับ4ไว้ครับ สำหรับตัวเลขครับ เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะครับอันนั้นเป็นเลขธูปครับปู่ตาผ้าขาวให้มาแล้วครับ4มางามๆเด้อครับเด้อครับ4งวดนี้ครับ4กับ8กับ9 ลมเนาะครับเนาะช่วงนี้ลมอากาศลม หนาวครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อครับ
คำพูดเด้อปู่จ๋าบาน กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วตาม
โอ้นี่คือเปลี่ยนชุดใหม่ให้เพิ่นครับ ทั้งช่องเกลำไยพารวยครับก็ได้มาเอานำครับได้มาถวายครับ
ตามช่อง ตาผักขาว พ่อใหญ่ พ่อใสแม่บัวทองเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วก็
ทุกผู้ทุกคนก็มารับประทานนำกันแหละครับ
ครับ คำหมากคำพูดนี่ล่ะ
เอิ้นบริวารมานำ
เจ้าที่เจ้าทางลูกหลาน
ครับ
แล้วก็มารับเอาได้บาดนี้หลายอย่าง
ครับกันนี่ก็เป็นห้องแหละครับห้องเหมืองน้อยเนาะครับเนาะครับ ก็เข้าไปพุ่นล่ะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นปราสาทเนาะครับเนาะ ปราสาทงามๆพุ่นล่ะครับอันนี้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่นี่ครับ ก็สิให้มาเห็นชัดๆเนาะครับเนาะว่าเพิ่นอยู่จังใดไปจังใดครับ นี่ครับต้นไม้ของเพิ่นครับ อันนี้เป็นต้นโพธิ์ต้นไฮนะครับ ครับเพิ่นก็มาอยู่นี่ ครับ ให้มาทุกงวดครับสำหรับตัวเลขขอหยังก็ได้ครับสำหรับ ขอโชคขอลาภครับ หน้าที่การงานครับบรรลุทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะครับบ่ทันได้สายล่ะครับสำหรับปีใหม่ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับเบิ่งไปนำกันครับเห็นไปนำกันแล้วเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ ครับ เปลี่ยนใหม่ครับปีใหม่จัดใหม่ครับ อาหารหวานข้าวด้วยครับเด้อครับ มาถวายปู่ตาผ้าขาว ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อครับหนาวแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ